สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Idle Adventure ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมเอซิควาครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูสารพัฒนาฉบับล่าสุดนะ กับตัวละครอย่างยอนฮี Awake แล้วก็อิเลเนียจาก Seven Knights สอง ครับหากเพื่อนๆอยากเติมเงินเกมมือถือแบบถูกกว่านะครับ ก็นี่เลย Elasticshop รับเติมเกมมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Rebirth เซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็รับเติมได้นะ หรือเกมมือถืออื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Wuthering Waves ตรงนี้เนี่ยทางร้านให้บริการเติมถูกกว่าครับใครที่อยากประหยัดแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยสามารถแวะไปใช้บริการได้เลยนะ ตัวร้านเนี่ยลงทะเบียนเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะ เพื่อนๆสามารถตรวจสอบได้ครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ เรามีลิงก์อยู่ที่ใต้ description ของคลิปนี้เลย อย่าลืมแวะไปใช้บริการเติมถูกกว่าได้ที่ Elasticshop ทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดมีแอดด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฟาร์มเกมมือถือนะครับ อย่างเช่นเกม Seven Knights Idle Adventure หรือว่าจะเป็นเกมมือถืออื่นๆ ที่ต้องการเวลาในการฟาร์มเยอะมาก แต่ว่าเพื่อนๆไม่สะดวกในการเปิดมือถือหรือว่าต้องเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มเกมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดตัวมือถือ หรือว่าไม่ต้องเปิดตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยค้างไว้ครับ เพราะว่าตัวแอปเนี่ยจะเป็นระบบของคลาวด์ครับ เสมือนว่าเราเนี่ยไปเช่ามือถือเอาไว้กับเพื่อน แล้วก็ฝากเพื่อนเนี่ยเปิดฟาร์มเอาไว้ แม้ว่าตัวคอมของเราเนี่ยหรือว่ามือถือของเราเนี่ยจะปิดไปแล้ว ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากเปลืองค่าเน็ตค่าไฟ หรือว่าไม่อยากให้โทรศัพท์แบตเสื่อมเนี่ย UgPhone เนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทได้เลยนะ เอาล่ะ ตัวละคร Awake ของ patch ที่จะมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเก่าจะเป็นยอนนีนะ ดาวดวงสุดท้ายก็จะปลุกพลังมาเป็นสายระยะไกลเหมือนเดิม อัปเกรดความสามารถในการตีหลายตัวของยอนฮีนะครับให้ตีหลายตัวมากขึ้น สามารถดึงความสนใจของศัตรูหลายคนเข้ามาอยู่ในขอบเขต น่าจะเป็นดูดดูดศัตรูเข้ามาแบบอาจจะยิงไปแล้วก็ดึงศัตรูมาด้วยอะไรเงี้ย ตรงนี้อาจจะ combo กับจูริที่เป็นตัวละครวางอาณาเขตได้ แล้วก็จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่กับความเร็วในการโจมตีด้วยครับ ตัวการโจมตี critical ของยอนฮีเนี่ยที่ตีหมู่สองเป้าอะนะ จะปรับเพิ่มเป็น สี่ เป้า แล้วก็ไม่สนใจต้านทาน critical ด้วย อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะ เหมือนจะมีของใหม่ค่อนข้างเยอะครับใน patch นี้ ตรงนี้ทำให้ยอนฮีเนี่ยตีติด cri แน่นอนตลอดกาล ทำแค่ cri ร้อยพอ ไม่จำเป็นต้องมี cri เยอะกว่า หนึ่งร้อย ก็ได้ ยกเว้น skill active นะ อันนี้มันน่าจะเป็นตีธรรมดาเนาะ ตีธรรมดาของยอนฮีเนี่ยคือ cri ร้อยคือเหลือเฟือแล้ว อีกฝ่ายต้านทานไม่ได้ครับ แต่ skill ไม้ตายเนี่ยยังคิดต้านทานเหมือนเดิม ก็ดูน่าสนใจครับ น่าจะเป็นตัวละคร damage ที่เข้ามาเพิ่มเนาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยยอนฮีจะเป็นตัวละครที่ buff ในส่วนของความเสียหายจุดอ่อนเนาะ ประเด็นก็คือว่าตัว dev เนี่ยไม่ได้พูดถึงตำแหน่งหน้าที่หรือว่า buff ของยอนฮีเลยว่าเขาจะอัปเกรดความสามารถไหม แต่ตรงนี้มันก็ทับกับจูริ Awake นะ เป็นไปได้ว่ายอนฮีเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกอัปเกรดความสามารถในแง่ของการ buff ทีมครับ อาจจะมาเป็นตัวละคร Damage Dealer หรือเปล่า ก็อาจต้องรอติดตามดู skill วันพุธอีกทีนึง ส่วนอีกตัวละครตัวหนึ่งครับที่เข้ามาเนี่ยคืออิเลเนียนะ อิเลเนียเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวจาก Seven Knights สอง ครับ เออเราแซวกันว่ามันคือซินเวสตาเปลี่ยนเพศครับ เพราะว่าดีไซน์ทั้งหมดเลยนะมันคือซินเวสตานั่นแหละ แล้วก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงแล้วก็สร้าง story ใหม่ขึ้นมาครับ เอเลเนียเนี่ยเป็นชาวสวรรค์ที่มาจากอีกมิติหนึ่งนะ ซึ่งมิติของเขาเนี่ยล่มสลายไปแล้ว แล้วเขาก็พยายามจะเอาพลังแห่งกาลเวลาอะไรประมาณนี้เนี่ยไปกอบกู้จักรวาลของเขา แต่เขาทำไม่สำเร็จเพราะว่าถูกแทรกแซงจากพวกยอนฮีก่อน กระโดดข้ามมิติมาอยู่จักรวาลหลักเลย หรือว่าจักรวาลของ Seven Knights สอง แล้วก็ตอนนี้ก็คือมา Seven Knights Idle แล้ว เพื่อหาพลังเนี่ยไปฟื้นฟูจักรวาลของเขาครับ อิเลเนียจะเป็นตัวละครตีใกล้นะ ถูกออกแบบมาให้เอาตัวรอดได้ดี สามารถก่อกวนกับมอบ debuff เกินพิกัดให้กับเพื่อนในทีม เพื่อเสริมพลังของทีมได้ คืออย่างนี้ debuff เกินพิกัดเนี่ยมันคือ debuff ของตัวอย่างแอคนีเนาะ ซึ่งแอคนีเนี่ยจะแจก debuff เกินพิกัดให้กับตัวเองครับ ทำให้ตัวเองเนี่ยเสียเลือดเรื่อยๆ ทุกๆ หนึ่ง วินาทีจะเสียเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ boost damage เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ตรงนี้จะมี สอง ตัวละครที่ใช้ได้ครับ คือแอคนีเองแอคนีเนี่ยยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงเนาะ อาจจะอยู่ข้างล่างครับ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรง ก่อนหน้านี้เนี่ยไฮลอดอีวานเนี่ยไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของไม้ตายตัวเองออกมาได้ เพราะว่าต้องเลือดลดก่อน แต่ว่าการที่จะเลือดลดได้ใน พี วี อี เนี่ยมันมันต้องแรงมากแล้วก็ต้องเคลียร์เกราะของพวกอีวานออก ยังมีเกราะของเพื่อนในทีมอีกทำให้เล่นจริงเนี่ยการที่เลือดลดเนี่ยมันค่อนข้างยาก ตรงนี้ถ้าเราแปะเกินพิกัดที่เป็น skill เดียวกันกับของแอคนีเนี่ยให้กับอีวานได้ มันจะทำให้อีวานเนี่ยสามารถใช้พลังของไม้ตายตัวเองได้ และอีวานจะเป็นไฮลอร์ดที่ตีแรงสุดในเกมใน patch ต่อไปนี่แหละ นอกจากนี้ตัวอิเลเนียเนี่ยจะสามารถมอบโล่ป้องกัน โล่ป้องกันคือเกราะเป็นครั้งครับเหมือนอารัง แล้วก็ shield จะเป็นเลือดเทียม มีทั้งเกราะเป็นครั้งแล้วก็เลือดเทียมให้กับเพื่อนด้วยการกด skill active ก็คือกดไม้ตายแจกเกราะให้ทั้งทีมเลย แล้วก็ถ้าพันธมิตรติด debuff เกินพิกัดอยู่ ตัว buff ที่แจกเนี่ยจะดีขึ้น อ่ะ น่าสนใจ แสดงว่าอิเลเนียน่าจะมาแทนที่ในส่วนของเลสเทียที่เป็นตัวเปิดเกราะให้กับทีมนะ เป็นตัวละครตัวใหม่ที่มาเปิดเกราะได้ เป็นระดับตัว Awake นั่นเอง แล้วก็ถ้านำอิเรเนียเนี่ยไปเล่นคู่กับแอคนีที่มอบเกินพิกัดให้กับตัวเอง หรือว่าไฮลอดอีวานที่เลือดน้อยแล้วจะยิ่งเก่งเนี่ย ก็คือจะเก่งขึ้นนั่นเอง ตรงนี้น่าสนใจ เขาพูดประมาณว่าอิเลเนียสามารถแจกหรือว่า sup ในส่วนของแอคนีได้ ผมไม่แน่ใจว่าบริบทนี้เนี่ยหมายถึงว่ามันสามารถแจกเกินพิกัด สอง อันให้กับแอคนีแล้วให้แอคนีเนี่ยเลือดลดเร็วๆ หรือว่าเขาหมายถึงการเปิดโล่ต่างๆเนี่ยเพื่อช่วยให้แอคนีเนี่ยมันรอดชีวิต อันนี้ไม่แน่ใจนะ อาจจะต้องลองเล่นในเกมอีกทีหนึ่งครับ หลังจากที่ Awake นะครับในส่วนของอิลีเนียแล้วเนี่ยจะสามารถมอบ debuff ในจำนวนที่มากกว่าเดิมให้กับเป้าหมายได้ debuff เกินพิกัดจะทรงพลังมากขึ้นแบบลดลดเลือดได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะทำให้ตรงนี้เนี่ยดีขึ้น แล้วก็ skill ไม้ตายยังทำงานเพิ่มอีกครั้งหลังจากผ่านเวลาไปที่กำหนด เช่น เปิดก่อนปุ๊บ cooldown สิบ วิใช่ไหม แต่อาจจะมีการแจกเกราะเมื่อผ่านไป ห้า วินาที แล้วแจกเกราะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ ซึ่งน่าสนใจครับ เป็น mechanic ใหม่ที่ตัวเกมเนี่ยไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นักนะทำให้สามารถมอบ buff ให้กับพันธมิตรได้อย่างสม่ำเสมอครับ ก็จากที่ดู สอง ตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ก็สัมผัสได้ว่า dev เขาพยายามจะออกจากกรอบเกม IDLE ธรรมดาที่ skill ดูไม่ค่อยมีอะไรมากมายนัก โดยการทำให้มีลูกเล่นมากมายมากขึ้น เช่นยอนฮีตีสี่เป้าแล้วก็ไม่สนต้าน cri รวมถึงอิเลเนียที่สามารถ ลดเลือดของเพื่อนในทีมได้แล้ว แล้วก็การแจกโล่หรือว่าการ support ที่แจกแบบรอเวลาแล้วก็ trigger ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งก็อาจจะดูน่าสนใจขึ้น น่าจะทำให้ตัว skill แล้วก็ตัว meta ต่างๆเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นนะ แต่ปัญหาคือตอนนี้เนี่ย พี่ครับมัน awake ยากเหลือเกินครับ ผมเปิดตัวใหม่มากว่าจะ awake ได้เนี่ยคือเกือบจบ patch แล้วครับผม ต่อมาครับจิปาถะก็จะมีในส่วนของ costume ของ Radius นะ น่าจะเป็น costume สลับเพศอีกแล้วล่ะนะ รอลุ้นเลยครับ นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของการขยายชั้น dungeon ทอง เพิ่มหอคอยไม่สิ้นสุด มีการปรับ balance นะครับในส่วนของห้วงลึกหรือ dungeon หิน awake นั่นแหละทำให้ monster เนี่ยอ่อนแอลงนิดนึงแหละนะให้ผมเดานะ อาจจะปรับแค่ชั้นสูงๆนะไอตัวที่เป็นแบบว่าตัวที่ สี่ ตัวที่ ห้า อะไรเงี้ยตัวแรกๆอาจจะยังเหมือนเดิมอยู่ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ต่างๆครับที่จะมาในธีมของฤดูใบไม้ร่วงอะนะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเจาะจงเป็นพิเศษละกันเอาเป็นว่ามันจะมีในส่วนของ Part Challenger ยอนฮีเพื่อแจกยอนฮีเพิ่มเติมเหมือนกับ เอส ในตอนนี้ แล้วก็จะมีใบเรียกกับใบเลือกอุปกรณ์หรือว่าของรักเนี่ยเพิ่มเติมที่อาจจะแจกเยอะกว่าปกติ นอกนั้นเนี่ยก็ทั่วๆไปนะ ที่ผมสนใจที่สุดเนี่ยก็คงไม่พ้นหิน Awake <laughs> อย่างเดียวที่หาตอนนี้คือหิน Awake กับ อี เอ็กซ์ พี อัศวินครับ อันนี้เนี่ยขอเลยเพราะว่าตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี หมดหมดแบบหมดจริงๆนะ ขาดแคลนครับ ไม่สามารถอัพ อี เอ็กซ์ พี ตัว Awake ได้ก็เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับตัวของสารพัฒนานะครับ ในส่วนของ Seven Knights Idle Adventure ของ patch นี้เป็นในส่วนของยอนฮี Awake แล้วก็ อิเรเนีย Awake โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าจะทำยอนฮีก่อนนะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมา patch เนี้ยคือ แอคนีกับ เอส เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเนี่ยเราไม่สามารถฟาร์มเพชรได้ทันในการเปิดตู้ล้างตู้เหมือนกับเมื่อก่อนละ แล้วก็ตอนแรกคาดการณ์ว่าตู้ตัวใหม่เนี่ยจะมาแค่เดือนละตัวแบบจูริอะนะ แต่กลายเป็นว่า dev ยังเอาเข้าทุกๆ สอง สัปดาห์อยู่ แล้วก็มี Awake สอง ตัวด้วยทำให้เราเนี่ยต้องเสียเพชรในการ Awake ไปด้วยอยู่แล้วระหว่างทางเนาะทำให้เก็บ สอง ล้านเนี่ยช้า พอเก็บ สอง ล้านช้าเนี่ยมันล้างตู้ไม่ได้ครับ ทีนี้พอเราล้างตู้ไม่ได้เนี่ยเราเปิดมา หนึ่ง ดาวใช่ไหม กว่าจะ Awake ติดเนี่ยลากเลือด แล้วก็มันได้ damage ที่ไม่แรงเท่าตัวละครเก่า Awake อย่างตอนนี้เนี่ย S Awake กับ Acne Awake เนี่ยถ้าเกิดใครมี S อยู่แล้วอะแล้ว Awake S ไปเลยอะมันได้ damage ที่ดูเดือดกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงจะโฟกัสไปที่การทำ Awake ยอนฮีก่อนนะ ใน patch ที่จะมา ส่วนตัวละครใหม่อย่างอิเลเนียเนี่ยอาจจะเปิดมา หนึ่ง ดาวก่อนแล้วก็ดองติดไว้ยังไม่รีบ Awake ก็ได้ จะได้เก็บหิน Awake เนี่ยไปรอลุ้นในส่วนของ patch ต่อๆไปด้วย รวมถึงตอนนี้เนี่ยทั้งยอนฮีแล้วก็อิเลเนียเนี่ย ไม่ได้พูดถึงในส่วนของ buff ทีมเลย ว่าจะมี buff ทีมอะไรบ้าง ตรงนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของเกมที่อยากให้มีตัวละคร ดี พี เอส เปล่า ไม่ได้ต้องสนใจเรื่อง buff เนี่ยเข้ามาเพิ่ม แล้วก็ตำแหน่งของอิเรเนียที่เป็นตัวละครลดเลือดให้กับอีวานเนี่ยก็อาจจะสำคัญขึ้นมา แม้ว่าจะไม่มี buff ทีมก็ตาม เอาล่ะในคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ